ครับ ในนามของผู้จัดงานนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับวันนี้มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับหลายท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณญาติพี่น้องนะครับที่ได้ซื้อบัตรนะครับเข้ามาร่วมทำบุญกับเรานะครับ ผมเองนะครับคุณครูบุญเลิศชะตาถนอมครูชำนาญการพิเศษนะครับจากโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์นะครับก็เป็นตัวแทนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะนะครับ เนาะ อ่า อ่า คง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ทดสอบเช็ค
ครับลำดับแรกนะครับก็จะ ขออนุญาตนะครับให้ท่าน สจรณชัยเสน่หานะครับได้ พบปะกับพวกเรานะครับเรียนท่านว่า เป็นท่านที่เปิดงานท่านแรกก็แล้วกันครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
ครับเรียนท่านผู้กำกับสปอ อำเภอรัตนบุรีนะครับแล้วก็ท่านกำนัน ตำบลไผ่นะครับแล้วก็ท่านกำนันตำบลหนองบัวทอง ท่านมันธนาพุทธานุครับรักษา รักษาการนายกตำบลไผ่นะครับแล้วก็ ผู้นำชุมชน ทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็ คณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้าน นาวองนะครับแล้วก็ โรงเรียนบ้านคอนสวรรค์โทษนะครับ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้าน คอนสวรรค์นะครับ ก็วันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเมื่อเช้าก็ได้มาร่วมงาน ครั้งอีช่วงเช้าทีหนึ่งแล้วนะครับและวันนี้ก็ได้ได้รับเกียรติจากท่านผอ.ก็ได้มาร่วมงานเปิด เปิด คณะหมอลำในเย็นวันนี้นะครับก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆฝ่ายทุกๆหน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับถ้า ไม่มี ท่านผอ.คณะครูหรือคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านคอนสวรรค์ทุกๆท่านศิษย์เก่าทุกๆท่านนะครับก็จะไม่มีงานวันนี้ขึ้นมาได้ครับและอีกส่วนหนึ่งก็คืองานวันนี้จัด โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือทำโดมเพื่อน้องก็ได้สอบถามกับทางท่านผอ.แล้วครับว่าก็ใช้เวลาระยะเวลาพอสมควรก็ประมาณเกือบสามปีครับเกือบสามปีใช้งบประมาณเกือบสองล้านนะครับก็ ก็สุดท้ายก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ พี่น้องศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์นะครับทุกๆท่านแล้วก็ พี่น้องชุมชนโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์แล้วก็เขตใกล้เคียงคณะครูอาจารย์หลายๆโรงเรียนนะครับที่ได้ร่วมทำบุญ เพื่อสร้างโดมให้น้องในวันนี้นะครับ และก็สุดท้าย ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ และวันนี้ก็ขอให้สนุกกับงานหมอลำ คณะใหญ่ เป็นคณะต้นๆของประเทศนะครับ คณะประถมบันเทิงศิลป์และก็ สุดท้ายก็ขอให้ ท่านเดินทางกลับโดย สวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอบคุณท่านสจรณชัยเสน่หาเป็นอย่างสูงครับท่านต่อไปครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารที่ดูแลตำบลไผ่นะครับ ก็จะให้ท่านได้พบปะกับพวกเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันสุภาพไข่แก้วครับกำนันตำบลไผ่เรียนเชิญครับผม
ครับก็เรียนท่านผู้กำกับนะครับและท่านสจ นะครับ ท่านผอทุกโรงเรียนนะครับและคณะกรรมการจัดงานทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านที่มารับชม รับฟังหมอลำในคืนนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ ขอฝากนะครับวัยรุ่นนะครับ ก็อย่าทะเลาะวิวาทกันนะครับ ถ้าบ้านไหนนะครับ ที่มีการทะเลาะกันนะครับ ก็ถือว่า บ้านนั้นไม่พัฒนานะครับ ถัดไปก็ ขอฝากทางเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้ามีการเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ท่าน ได้ดำเนินการนะครับโดยเด็ดขาดนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่าง ให้เยาวชนนะครับ ครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเพราะจะมี ท่านกล่าวอยู่หลายท่านอยู่นะครับเอาแค่นี้ก็พอนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับต้องขอบพระคุณท่านกำนันสุภาพไข่แก้วครับกำนันตำบลไผ่นะครับท่านต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานกรรมการสถานศึกษานะครับท่านอุไรราชอาจเรียนเชิญครับผม
ครับเรียนท่าน ผู้กำกับนะครับสถานีตำรวจอำเภอรัตนบุรี นะครับท่าน สจ นะครับรณชัยเสน่หาท่านกำนันนะครับ ท่านตำบลไผ่และหนองบัวทองและก็ ญาติพี่น้องผู้ที่ ร่วมงานวันนี้แล้วก็ พี่น้อง ชาวอำเภอรัตนบุรีทุกท่านนะครับผม ในนามของประธานกรรมการสถานศึกษาก็มีอะไรมากขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้ขอให้พี่น้องสนุกสนานเพื่อความสนุกสนานสอดแจ้งจากป่าครับผม
ครับต้องขอบคุณท่านอุไรอาจครับประธานกรรมการสถานศึกษานะครับ ท่านต่อไปครับถือว่าเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับ ที่ได้ร่วมกับคณะกรรมการได้จัดงานครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ วิไลชัยทวีสารครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
ครับก็เรียนท่านผู้กำกับสภ.รัตนบุรีท่านสจ รณชัยเสน่หาท่านกำนันทั้งสองตำบลนะครับ ท่านกรรมการสถานศึกษาท่านผู้บริหารในเขตตำบลไผ่และก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาว ตำบลไผ่ทำอำเภอรัตนบุรี หมู่บ้านอื่นๆนะครับทางหนองบัวทองแล้วก็ทุกๆที่นะครับมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวันนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันช่วยดูแลขอบคุณทีมงานศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์นะครับร่วมด้วยช่วยกันจัดทำ สร้างโดม เพื่อน้องหนึ่งร้อยปีโรงเรียนแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ฉลองในวันนี้ก็ถือว่าเรามีมติร่วมกันว่าขอมีหมอลำใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งนะครับ ใน ร่วมยินดีกับ ฉลองโดมเพื่อน้องหนึ่งร้อยปีโรงเรียน เป็นโดมที่รุ่นพี่จะทำให้น้องนะครับใช้เวลาประมาณสามปีนะครับงบประมาณก็ ประมาณล้านแปดเกือบล้านเก้านะครับก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันของพี่น้องทุกๆท่านทุกภาคส่วนนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณพี่น้องไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เรา ถือว่าเป็นรางวัลให้กับชีวิตแล้วกันนะครับในส่วนของต้นปีก็ให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับแล้วก็ปีต่อไปก็ให้มีความสุขกับหมอลำวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับต้องขอบคุณว่าที่ร้อยตรีวิไลชัยทวีสารครับผู้ในการโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ท่านมาดูตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมมาอยู่ตรงนี้สิบเอ็ดปีครับนี่ย้ายจากโรงเรียนบ้านโนนจปานะครับอยู่โนนจปายี่สิบปีมาอยู่ตรงนี้สิบเอ็ดปีเป็นครั้งแรกของหมอลำที่มาเล่นที่สนามโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์นะครับท่านถือว่าเป็นโอกาสดีครับและต่อไปท่านสุดท้ายท่านจะมาดู อนุเคราะห์นะครับมาดูแลความปลอดภัยให้พวกพวกเราครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกคารมบุญสดนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีครับผม
ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับท่านสจรณชัยนะครับท่านกำนันทั้งสองตำบลนะครับและก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับทั้งศิษย์เก่านะครับที่มาร่วมบุญพระป่าโดมเพื่อน้อง ของโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ในวันนี้นะครับ ตัวผมเองนะครับก็เพิ่งย้ายมาใหม่นะครับได้ไม่ถึงเดือนนะครับก็วันนี้นะครับก็นำกำลัง ทั้งนอกและในเครื่องแบบนะครับทั้งตำรวจทหารอปพรกู้ภัย นะครับ มาดูแลความสงบเรียบร้อยเกือบห้าสิบชีวิตนะครับก็ สิ่งหนึ่งที่ท่านกำนันได้กังวลก็คือ เหตุทะเลาะวิวาทเหตุต่างๆนะครับที่ทำให้การชมหมอลำการแสดงบนเวทีหยุดชะงักนะครับเพราะว่ามี ลูกหลานของเรานะครับห้าคนเจ็ดคนนะครับก่อเหตุทะเลาะวิวาทก็ทำให้การชมการแสดงมัน ไม่ราบรื่นนะครับในส่วนของตำรวจก็มี รถควบคุมนะครับมาจอดอยู่ข้างหลังครับเป็นที่พักนักเลงนะครับอยู่ได้วันสิบคนนะเป็นหลายรอบหน่อยนะครับแล้วก็ท่านกรรมการท่านผอ.บอกว่า ถ้าหมอลำจ้างมาสี่ห้าแสนถ้าถ้ามีตีกันถ้าทะเลาะวิวาทก็ หารนะพ่อแม่ลำบากถ้าสิบคนก็นะครับก็หนักนะครับก็อยากไม่อยากให้มีเหตุนะครับก็อยากจะให้มีความสุขในช่วงของ วันปีใหม่นะครับก็ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ดีใจที่เห็น ความรักสามัคคีของ พี่น้องนะครับ ของตำบลไผ่นะครับของบ้านของเราอำเภอรัตนบุรีช่วยกันครับเสียสละเงินเล็กๆน้อยๆครับช่วยกันครับเป็นกองทุนสร้างโดยเพื่อน้องครับใช้เวลาเกือบสามปีนะครับสองล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ก็เรามาเฉลิมฉลองกันในช่วงของวันปีใหม่ นะครับสุดท้ายก็ฝากเรื่องของการชมการแสดงเสร็จแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับก็ค่อยๆขับช่วงนี้รถเยอะนิดหนึ่งนะครับวันก่อนก็เกิดอุบัติเหตุน้องสิบหกปีแหกโค้งนิดหนึ่งครับเสียชีวิตนะครับก็เป็นผลวันแรกนะครับก็ช่วงที่ถนนกำลังก่อสร้างอยู่เขตไผ่เรานี่แหละนะครับก็ฝากการขับขี่รถนะครับว่า นะครับเมาไม่ขับขับไม่ซิ่งก็ค่อยไปนะครับก็สำหรับผู้กำกับก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขในการชมหมอลำขอขอบคุณสินครับ
ต้องขอบคุณท่านพันตำรวจเอกคารมบุญ สดนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีนะครับขออนุญาตแนะนำผู้ที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านแรกครับคุณลุงศิลาสมดีจิรวัฒน์ครับครับต่อไปครับเร็วๆเลยครับท่านยุทธพงศ์ศรีสดครับ
คณะกรรมการศึกษานะครับ
ท่านผู้ช่วยประยงสว่างผุยครับ
ครับมีท่าน
ท่านแสนองค์ชยาครับ
ครับผม
ท่านคุณหมอรวิทย์ศรีดาธรรมครับผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอรัตนบุรีนะครับ ท่านบัญเจิดศรีสดครับ
อดีตกำนันตำบลไผ่ครับประธานชมรมกำนัน
พิตวิทย์อนาคำภูครับ
ครับที่ปรึกษา
ท่านสมชัยครับเพียงเสมอครับ
กำนันตำบลหนองบัวทองครับผม
โอ้ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ เอาเสียสมคิดครับสมคิดครับขออนุญาตนิดนึงครับผม เยอะครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับจากนาวดมครับ
ท่านเจริญวิจารณ์ครับผม
ท่านผู้ใหญ่สมศรีชาติเจริญครับ
ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้านะครับบ้าน
ท่านผู้บริการโรงเรียนบ้านนาวดมครับ ครับ ท่านรักษาการครับเจรจาครับพี่ลงครับจากสี่เหลี่ยมครับ
ครับผู้ใหญ่นุรักษ์คงมงคลครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลไผ่ของเราครับผม
ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านได้นะครับที่มาเป็นเกียรติมาร่วมในงานในวันนี้นะครับอยู่บนเวทีของเรานะครับผม
ครับในนามของผู้จัดนะครับและก็ทุกท่านขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มารับชมนะครับสำหรับพิธีการข้างบนก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับผมขอสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับขอเชิญทุกท่านนะครับเข้า
ยังยังยืนอยู่ตรงนี้ก่อนครับ ยังยังยังยืนอยู่ตรงนี้ครับเพื่อเป็นการถวายความอาลัยต่อพ่อหลวงราชบุรีพันปีหลวงพร้อมๆกับหน้าเวที
ครับผม
เข้าแถวเหมือนเดิมเลยครับท่านขออนุญาตนะครับแถวเหมือนเดิมเลยเวทีเลยลูก